ผัดผักกันค่ะทุกคนนี่ เป็นผักที่น้องแฟรี่ชอบทั้งหมดเลยนะคะทุกคน อันดับแรกเลยเราเอาผักออกมาล้างก่อนนะจ๊ะ นี่ แล้วก็เอาผักออกมาล้างก่อนแล้วเดี๋ยวก็ไปหั่นผักนะคะ นี่เอาผักไปล้างก่อน อันนี้ด้วย จะได้แบบนี้เลย อันนี้เราก็ต้มกระทะนะคะ เพื่อล้างกระทะ แล้วเราก็มาหั่นผักกันนะคะ ตรงแข็งๆนี่เอาออกไปเลย นี่เอาเฉพาะตรงนี้อย่างนี้นะคะ นี่หั่นผักเสร็จแล้วนะคะ พี่หั่นเห็ดไม่เห็นไม่ไม่เป็นก็ประมาณนี้แหละเนาะ กระทะนะคะ แล้วก็ใช้น้ำมัน น้ำมันตัวนี้นะคะ นี่ เราก็ใส่ผักลงไปเลยแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนพี่จะปรุงรสแค่นี้เท่านั้นนะคะ ไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเลย เพราะว่าตัวนี้มันแบบมันมันครบหมดเลยอะทุกคน แล้วมันก็ไม่มีผงชูรส ไม่มีสารกันเสีย แล้วก็ไม่ใส่แป้งด้วย แล้วคือคีโตกินได้อย่างเงี้ยค่ะ พี่จะใส่แค่ตัวเนี้ยค่ะ ให้เละเลยนะคะทุกคน เสร็จแล้วทุกคน อืมอร่อยอ่ะ อืม อร่อยมาก